สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบินนะครับจากกรณีที่ท่านเขียนบทความ เรื่องของ นางงามคอเอาเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าไบรท์ทีวีก็ไปพาดหัวบิดเบือนทำให้ท่านนั้นเกิดความเสียหายแน่นอนครับท่านก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับทางด้าน ไบรท์ทีวีอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็ก่อนหน้านี้ ไบรท์ทีวีนั้นก็มีการออกนะครับเรื่องของ คำแถลงขอโทษ หนึ่งหน้ากระดาษ A4 นะครับแต่ว่า ท่านทูตนริศโรจน์ก็บอกว่ายังยืนยันที่จะดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีรวมถึงบรรดาผู้ที่อ่านเฉพาะพาดหัวของไบรท์ทีวีแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ท่านทูตนริศโรจน์เนี่ยเป็นอย่างยิ่งนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยเบื้องต้น ทีมทนายความของสชอ.นั้นรวบรวมรายชื่อเอาไว้ได้ประมาณ40กว่าคน ก่อนหน้านี้ท่านทูตก็ออกมาบอกว่า มีทั้งอดีตนักร้องสาวนะฮะชื่อดังด้วยนะฮะมี อาจารย์มีนักศึกษามีนักวิชาการมีนักธุรกิจนะครับที่ ไปวิพากษ์วิจารณ์ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพทำให้ท่านนั้นเนี่ยนะครับเกิดความเสียหาย ล่าสุดครับท่านทูตนริศโรจน์นั้นก็ได้เขียน Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่าเริ่มมี inbox เข้ามาโอดครวญว่าที่เม้นไปเพราะอ่านจากพาดหัวข่าวรู้เท่าไม่ถึงการณ์ งั้นผมขอแนะนำดังนี้นะครับ 1. เป็นบทเรียนว่าก่อนเม้นต้องอ่านเนื้อหาของบทความให้ละเอียดก่อนอย่ามือไวปากไวคุณไม่เฉลียวใจกันบ้างเลยหรือว่าผมไม่ใช่คณะกรรมการตัดสิน Miss Universe ผมจะกล้าพูดแทนคณะกรรมการตัดสินได้อย่างไรว่านางงามคนนั้นตกรอบเพราะไม่รักสถาบันเนื้อหาละเอียดในบทความมีทำไมไม่อ่าน 2. ถึงแม้เป็นแค่พาดหัวข่าวแต่ความผิดมันสำเร็จแล้วโดยสมบูรณ์สำนักข่าวแถลงการขอโทษผมอย่างเป็นทางการแล้วผมช่วยไม่ได้จริงๆที่ต้องดำเนินการทางกฎหมาย 3. ผมเป็นแค่เหยื่อที่ปลายเหตุถ้าพวกคุณไม่มีเงินพอขอแนะนำให้คุณติดต่อสำนักข่าวหรือเพจที่พาดหัวด่าผมให้เขาช่วยสงเคราะห์ออกเงินให้คุณจ่ายค่าเสียหายเพราะพวกเขาคือต้นเหตุทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านท่านทูตนริศโรจน์นั้นได้เขียน Facebook เอาไว้ล่าสุดนะฮะ แน่นอนครับ การที่ไบรท์นั้นเนี่ยนะครับทำหนังสือขอโทษท่านทูตนริศโรจน์แล้วก็บอกว่าการพาดหัวข่าวนั้นเป็นการตีความที่ผิดนั่นก็เท่ากับว่าไบรท์ยอมรับ เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วนะฮะว่าสิ่งที่กระทำลงไปนั้นผิดจริงอันนี้แหละจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะนำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีกับไบรท์ รวมถึงบรรดาผู้ที่ไปคอมเมนต์ต่อว่าท่านทูตนริศโรจน์ซึ่งท่านทูตก็มีกำหนดการร่วมกับทางด้านสชอ.ไปแจ้งความดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ทำให้ท่านเกิดความเสียหายในฐานหมิ่นประมาทแล้วก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์ในวันอังคารที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับก็ติดตามกันต่อแล้วกันนะครับว่ารายชื่อผู้ที่จะถูกแจ้งความดำเนินคดีในครั้งนี้เป็นใครกันบ้างส่วนใครที่เข้าไปคอมเมนต์ในบทความของท่านทูตเรื่องของนางงามคอเอาครั้งนี้เนี่ยนะฮะแล้วใช้วาจาถ้อยคำที่ไม่สุภาพดูหมิ่นเหยียดหยามท่านทูตเนี่ยนะฮะก็รอนะฮะนอนรออาจจะต้องเอาเท้าก่ายหน้าผากรอรับหมายเรียกเพื่อที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหาและที่สำคัญอาจจะต้องหาเงินเอาไว้จำนวนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ จ่ายค่าเสียหายให้กับท่านทูตนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเตือนสติให้กับคนที่ใช้โลกออนไลน์ใช้โซเชียลมีเดียว่าจะทำอะไรจะเม้นใครจะพูดอะไรจะพิมพ์อะไรลงไปนั้นต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับ